อ่ะก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการเซียนพระครับ อ่าครั้งนี้ก็จะมาเปิดเนื้อหานะครับพระเครื่องอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่นิยมเล่นหากันมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือเหรียญอ่าพระคูณนะครับปริสุทธโธนะครับ ปีหนึ่งเก้านะครับ ซึ่งจัดว่าเป็นเหรียญของพระคูณนะครับที่นิยมที่สุดนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่สามนะครับครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับ เรามาดูเทพเจ้าเมืองสี่แควกันแล้วนะครับ เทพเจ้านครสวรรค์แล้วนะครับนี่มาดูเทพเจ้าที่ราบสูงนะครับ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่ไม่ใช่เหรียญรุ่นแรกนะครับที่ดังที่นิยมนะครับ จะเป็นเหรียญรุ่นรุ่นหลังนะครับที่เขานิยมนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับก็มีความสร้างปาณีตมากกว่ารุ่นแรกนะครับแล้วก็มีจำนวนการสร้างที่น้อยนะครับแต่ละเนื้อเนี่ยนะครับก็แตกต่างกันนะครับจะค่อยๆลดหลั่นลงมานะครับจากเนื้อทองคำนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดประวัติการสร้างเหรียญเหรียญนี้กันด้วยนะครับ เพราะว่าในข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันรู้สึกว่ามันยังไม่มีนะส่วนใหญ่จะมาพูดผ่านๆมากกว่านะครับว่าอะไรอย่างเงี้ยอืมอ่าเดี๋ยวเรามาดูว่าแต่ละเหรียญเนี่ยมีจำนวนการสร้างเท่าไหร่บ้างนะครับในปีนี้นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับอ่าก็นะครับอ่าเหรียญรุ่นที่สามปีหนึ่งเก้าเนี่ยครับหรือว่ารุ่นสร้างบารมีนะครับด้านหลังเนี่ยนะครับก็จะมีอ่าเป็นตรงกลางนะครับจะเป็นตัวเลขนะครับเป็นยันตัวเลขตีนิสิงเหนะครับแล้วตรงเนี้ยอักขระล้อมรอบนะครับจะเป็นหัวใจคาถาเรียกทรัพย์นะครับของของพระคูณเนี่ยนะครับก็เป็นเรียกทรัพย์นะครับอะไรอย่างเงี้ยคือทางด้านค้าขายนะครับอืม เดี๋ยวมาดูจำนวนการสร้างนะครับ สร้าง อ่า จำนวนการสร้างเนื้อทองคำนะครับ สร้าง สิบเก้า เหรียญนะครับ เนื้อเงินเนี่ยนะครับ สร้าง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ และเนื้อนวโลหะจำนวน เก้าสิบเก้า อ่ะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ แล้วก็ทองแดงลมดำนะครับ จำนวน อ่า สองพันห้าร้อยสิบเก้า เหรียญนะครับ อ่า เนื้อทองแดงลมดำเนี่ยนะครับ รู้สึกเขาจะซื้อขายกันประมาณ สอง สองแสนอะไรอย่างงี้ สองสามแสนนะฮะ อ่า ตัวนี้นะครับ ราคาก็ อ่า ประมาณหลักล้านนะฮะ ล้านสองล้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ร้อยเก้าเก้า ร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ แต่ อืม แต่ว่ามันก็มีคนที่เขาบอกว่าเนี่ยราคามันถึง สามสิบ ล้านก็มีนะฮะ บางคนก็บอกว่าไม่ถึง สิบสอง ล้านนะฮะ แต่ก็อยู่ที่ความหายากแหละนะครับ อยู่ที่เราจะปล่อยเท่าไหร่ด้วยแหละนะครับ อันนี้สภาพก็ค่อนข้างประมาณ ก็โอเคนะครับ มันจะเหมือนกับเนื้อเงินอะ แต่ว่าลมแบบว่ากระไหลเงินอะนะฮะ จะไม่ใช่เงินแบบ ก็อาจจะผสมมีอะไรผสมอยู่ก็เลยเหมือนกับมีอะไรอย่างเงี้ยครับ นอกจากเนื้อเงิน ตรงเนี้ยจะเป็นโค้ดนะครับ โค้ดของพระคูณนะครับ โค้ดเฉพาะเลยนะครับ เดี๋ยวดูเกล็ดกระดี่นะครับ ปีหนึ่งเก้าแล้วครับ ก็จะพอๆกับพระเดิมที่เราส่องกันเมื่อสักครู่นะครับ ก็คือต้นๆอ่ะ ต้นๆ สองพันห้าร้อย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่รุ่นเนี้ยต้องระวังหน่อยนะครับ เพราะว่ามีรุ่นย้อนยุคนะครับ คือแทบ แทบจะเหมือนกันเลยนะครับ แต่ก็จะมีจุดที่เราสามารถดูได้นะครับ อันนี้ก็ทำแบบ สองพันห้าร้อย ก็คือแบบปั๊มนะครับ อ่า ก็คือตัวโค้ดตรงนี้นะครับ เนี่ยเราดูตัวโค้ดนะครับ ถ้าเกิดโค้ด อ่า ปีหนึ่งเก้าจริงๆจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นปี อ่า รุ่นย้อนยุคเนี่ยนะครับ จะเป็นอีกอย่างนึง เดี๋ยวผมเอาให้ดู อันนี้ก็จะเป็นรุ่นย้อนยุคนะครับ คือทำออกมาได้เหมือนมากๆเลยนะครับ คือฮิตฮิตขนาดเอามาทำต้องมีย้อนรุ่นย้อนยุคนะครับ ตัวโค้ดตรงนี้นะครับ เห็นไหมจะแตกต่างนะครับ ให้ดูเกล็ดกระดี่นะครับ เกล็ดกระดี่ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะเนี่ยสร้างประมาณ สองห้าสี่สี่หกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ นอกนั้นก็เหมือนกันทุกอย่างอะฮะ ด้านหลังก็ยังเป็นรุ่นสร้างบารมีแบบนี้อีกนะเนี่ยต้องดูเล่นระวังนะฮะ เกล็ดกระดี่นี่สำคัญอะไรอย่างที่ผมบอกนะครับ รุ่นนี้ก็สร้างประมาณเนี่ยแหละครับสองห้าสี่หกอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นย้อนยุคหรือว่าเป็นของปลอมที่ ที่เขาแบบว่าทำมาแล้วมันแบบเนี่ยเขาปฏิเสธแล้วก็กลายไปเป็นรุ่นย้อนยุคหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับตรงเนี้ย แต่พระไม่เก่ามากนะครับมันมีหลักฐานอ้างอิงอยู่แล้ว ตรงเนี้ยนะฮะ ผมก็ไม่ได้กล่าวหาว่าไอ้รุ่นย้อนยุคเนี่ยมันคือนี่นะแต่ผมสันนิษฐานเนี่ยนะฮะ อ่าต่อไปเราจะมา ดู เกี่ยวกับประวัตินะครับประวัติการสร้างนะครับ ข้อมูลนี้นะครับ ก็ มาจาก เว็บ Post Today นะครับเป็นหนังสือพิมพ์นะครับ ก็ค่อนข้างน่าเชื่อถือได้นะครับ ก็ได้ เก็บข้อมูลนะครับ สัมภาษณ์เนี่ยจาก ลูกศิษย์นะครับของพระคูณเนี่ยนะครับที่ได้ร่วมสร้าง นะครับ อ่าเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะครับ จาก บทความนี้นะครับ เปิดใจผู้สร้างเหรียญ พระคูณนะครับรุ่นปีหนึ่งสองห้าหนึ่งเจ็ดแล้วก็สองห้าหนึ่งเก้านะครับ เผยเหรียญทองคำรุ่นสร้างบารมีปีสองห้าหนึ่งเก้ามีแค่เก้าเหรียญ ไม่ใช่สิบเก้าเหรียญตามที่เข้าใจกัน เมื่อวันที่ยี่สิบสองมกราคมหกสองที่วัดพายัพนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ ผู้สื่อข่าวได้พบกับนาย สสลวงนะครับ ชินโกศรี หรือมหาสลวง อายุ เจ็ดสิบสาม ปีนะครับ ประธานชมรมพระเครื่องโคราชนะครับ ซึ่งอดีตเคยเป็นสามเณรผู้ใกล้ชิดพระคูณนะครับ ปริสุทธโธ และเป็นผู้สร้างร่วมสร้างเหรียญ หลวง พระคูณนะครับ หลายรุ่นนะครับ โดยเฉพาะรุ่นปี สองห้าหนึ่งเจ็ด และ สองห้าหนึ่งเก้า นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญรุ่นดังที่สุดของพระคูณนะครับ ที่เซียนทั่วประเทศต้องการ ได้มาสะสมเป็นอย่างมากนะครับ นายซวงเนี่ยนะครับ กล่าวว่าได้รู้จักคุ้นเคยกับพระคูณนะครับ มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด นะครับ สองห้าศูนย์เจ็ด นะครับ ซึ่งขณะนั้นตนบวชเป็นสามเณรศึกษาพระธรรมอยู่ จำพรรษาที่วัดพายัพ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ โดยพระคูณนะครับได้มาพัก อยู่ที่วัดพายัพจึงได้รู้จักกับพระคูณนะครับ ต่อมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เนี่ย ขณะที่ตนเป็นพระภิกษุ อยู่ก็ได้ ปรารภกับพระคูณว่าต้องการสร้างเหรียญพระคูณนะครับ เพื่อมอบเป็นที่ระลึกให้กับประชาชนที่มาบริจาคเงินสมทบทุนสร้างอุโบสถวัดวัดสระแก้วนะครับอำเภอเมือง นครราชสีมานะครับ โดยสร้างจำนวน หนึ่งแสนเหรียญนะครับ ซึ่งพระคูณก็อนุญาตนะครับและให้ผู้ปลุกเสกนะครับ ขณะนั้นก็ได้ให้กับประชาชนที่มาบริจาค สิบ บาทบ้าง ยี่สิบ บาทบ้าง หนึ่งร้อย บาทบ้างครับ ตามศรัทธา ก็คือไอเหรียญรุ่นแรกเนี่ยสร้างเยอะนะครับ หนึ่งแสนเหรียญนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เนี่ยนะครับ ก็ได้ขออนุญาตพระคูณนะครับ สร้างเหรียญอีกนะครับ เพื่อนำรายได้เนี่ยสมทบทุน สร้างอุโบสถวัด โนนเมืองนะครับ อำเภอขามสแกแสง จังหวัดนครราชสีมานะครับ ซึ่งเป็นวัดบ้านเกิดของตนเองนะครับ โดยสร้างเป็นสามเนื้อได้แก่เนื้อทองคำจำนวนเก้าเหรียญนะครับ เนื้อเงินจำนวนห้าสิบสี่เหรียญตามอายุหลวงพระคูณนะครับ ตอนนั้นนะครับ เนื้อนวะเนี่ยนะครับ จำนวนสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับ เนื้อทองแดงรมดำจำนวน หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ ซึ่งขณะนั้นก็คิดไม่ถึงว่าเหรียญรุ่นสองนี้นะครับ จะได้รับ ได้รับ ความนิยมจากบรรดาเซียนพระและนักสะสมพระเครื่องมากนะครับ เพราะช่วงนั้นทำมอบให้เป็นที่ระลึกและแจกบ้างบางคนยังไม่ค่อยอยากจะได้เอาเลยนะครับ ตอนนั้นยังไม่ค่อยมีคนนิยมนะครับ ตอนที่แจกเนี่ยนะครับ ก็ ก็เกจิก็ยังอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยแบบ อาจจะคิดว่าไม่ค่อยไม่ไม่ดังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ข้อมูลข้อมูลก็เป็นอีกอย่างนะครับ เนี่ยคือจาก ผู้ที่สร้างร่วมสร้างนะครับ ก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับ อยู่ในยุคนั้นนะฮะเนี่ยข้อมูลจาก มันผิดแปลกอย่างเงี้ยนะฮะบางทีมันก็เชื่อถือไม่ได้นะฮะ อันนี้เขาบอกว่าจริงๆเนื้อทองคำสร้างมาเก้าเหรียญนะครับ แล้วเนื้อเงินเนื้อเนี้ยนะครับ สร้างมาห้าสิบสี่เหรียญเองนะครับและเนื้อนวโลหะเนี่ยสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะฮะ ส่วนทองแดงรมดำเนี่ยที่บอกว่าสร้างมา สองพัน เนี่ยจริงๆสร้างมาถึงหมื่นเหรียญเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เขาบอกว่านี่เป็นรุ่นสองแต่นั่นเขาบอกว่ารุ่นสามอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ก็รุ่น อ่า รุ่นรุ่นแรกเนี่ยเช่าแค่สามหมื่นนะครับแต่รุ่นสองห้าหนึ่งเก้าเนี่ยนะครับ รุ่นทองเฉพาะทองคำนะครับสามสิบล้านบาทเลยนะครับที่สร้างมาแค่เก้าเหรียญเนี่ยผมว่ามันก็โอเคนะเพราะว่ามีแค่เก้าเหรียญเนี่ยสำหรับ สำหรับผู้ที่ศรัทธาผู้ที่ศรัทธาหลวงพ่อพระคูณเนี่ยนะครับถือว่า แล้วเขามีเงินเนี่ยนะครับก็ถือว่าเขาก็อาจจะยอมจ่ายนะฮะ อืมเก้าเหรียญเนี่ยนะครับ นายสวงก็กล่าวต่อว่านะครับเหรียญพระคูณเนี่ยจะมีพุทธคุณด้านแคล้วคลาดปลอดภัยซึ่งส่วนตัวเคยมีประสบการณ์ขณะที่ห้อยเหรียญพระคูณรุ่นปีสองห้าหนึ่งเจ็ดและสองห้าหนึ่งเก้าอยู่บนคอได้ถูกคนร้ายนะครับยิงเข้าที่หลังนะครับแต่เป็นเพียงแผลถลอกเท่านั้นนะครับ ที่ผ่านมาบรรดาเซียนพระส่วนใหญ่นะครับพูดกันมาก พูดพูดกันมาว่านะครับเหรียญทองคำรุ่นสร้างบารมีปีสองห้าหนึ่งเก้าเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดสิบเก้าเหรียญนะครับ ในฐานในฐานผู้สร้างเหรียญรุ่นดังกล่าวขอยืนยันว่ามีเพียงแค่เก้าเหรียญเท่านั้นนะครับและไม่มีตอกโค้ด เลขด้วยนะครับ เพราะเก้าเหรียญอ่าก็แทบจะไม่มีเงินไปไปให้โรงงานผลิตแล้วนะครับอ๋อก็คือ น่าจะเป็นเนื้อทองคำแท้นะฮะอะไรแบบนี้นะครับ จะมีโค้ดนี่อย่างนี้นะครับเนี่ยนะครับ เด็ดมากๆเลย มืดเลยไฟ ก็หน้าตาก็ประมาณนี้นะโค้ดที่เขาบอกตอกเนี่ยนะครับ ก็สรุปว่ามีเนื้อโค้ดเนี่ยมันจะมีแค่ เนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินเนื้ออ่า ทองแดงเนี่ยนะฮะเนื้อนวะเนื้อทองแดงนะครับส่วนเนื้อทองคำเนี่ยผู้สร้างนะครับยืนยันว่า ไม่มีโค้ดนะครับไม่มีโค้ดกำกับ ก็ประมาณนี้นะครับ อืม ไม่มันมืดๆยังไงก็ไม่รู้นะครับ ปรับ ให้มันสว่างขึ้นหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ส่องกันอีกทีแล้วกันนะครับก่อนที่จะจบคลิปไป กะทิของปีหนึ่งเก้านะครับ จ้ามากเลยแสงสว่าง เชฟ เกตกะดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ดูหน้าตานะครับ เอาแบบนี้ดีกว่านะ อืม ก็ประมาณนี้นะครับ มีเมตตา มีอะไรนะครับ ร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับ ก็ เก้าเหรียญสามสิบล้านแล้วก็ต้องไอ้นี่แหละนะฮะ แต่ว่าของเขาเนี่ยมันทองคำแท้ด้วยไง แต่ถ้าพูดถึงทองคำกับราคาหลักล้าน มันก็ ยังไม่เท่าไหร่นะฮะ มันก็เกินราคาทองไปแล้วล่ะนะฮะ สามสิบล้านเนี่ยนะครับ อาจจะลบด้วยราคาทองก็ได้นะฮะ จำนวน แล้วก็ไอ้จำนวนเก้าเหรียญเนี่ยนะครับ แต่ตอนนี้มันร้อยเก้าสิบเก้าไงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ก็เขาก็เล่นกันนะครับ ก็ ก็เก็บถามว่าเนี่ยเล่นพระคูณเก็บรุ่นไหนดีนะครับ เนี่ย เหรียญรุ่นนี้นะครับ เขาเล่นกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็เล่นก็ระวังเหรียญรุ่นย้อนยุคด้วยละกันนะครับ ดูเกตกระดี่สำคัญนะครับ ปีหนึ่งเก้านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ คืนนี้ก็นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ